สวัสดีครับ ผมแบงค์อมฤตลื่นบุญ
ดิฉันดิวอนัญญาเลิศศรียานนท์ค่ะ
วันนี้ครับเรามาอยู่กันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ธกส.สาขาบางปะอิน
บางปะอิน
วันนี้เรามาทำอะไรกันที่อำเภอบางปะอินคะคุณแบงค์
วันนี้จะพาคุณดิวนะครับไปเยี่ยมชมโอท็อประดับ4ดาวของอำเภอบางปะอินนะครับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปั้นจิ๋วดินไทยพร้อมไหมครับ
ไปกันเลยค่ะ
ไปครับผม
เดินทางจากกรุงเทพมหานคร มุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอบางปะอินบนถนนหมายเลข 308 ถึงแยกอำเภอบางปะอินขับตรงไปประมาณ 5 นาที
เรามาถึงกันแล้วนะครับ ปั้นจิ๋วดินไทยงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันข้างในเลยดีกว่าครับ
ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเดี๋ยวรบกวนพี่เตียงแนะนำตัวอีกทีนึงนะครับ
ค่ะ พี่เตงก็อยู่งานหัตถกรรมปั้นจิ๋วจากดินไทยค่ะ เราก็ทำงานหัตถกรรมปั้นจิ๋วดินไทยภายใต้แบรนด์ตราสินค้าต้นหลิวค่ะ
เล่าจุดเริ่มต้นของกลุ่มปั้นจิ๋วดินไทยให้เราฟังนิดนึงนะคะ
ค่ะ เดิมพี่เตงก็นั่งทำงานหัตถกรรมปั้นจิ๋วคนเดียวนะคะ ด้วยความรักในงานหัตถกรรม
ค่ะ
แล้วโอท็อปอะค่ะ ทางกรมการพัฒนาชุมชนนะคะ ก็มาเห็นผลงานนะคะ ก็เอาไปขึ้นทะเบียนโอท็อปค่ะ
อ๋อค่ะ
ในปี 2544
44 โอ้โห 20 ปีแล้วนะคะค่ะ
นานมากนะคะ 20 ปีพอดีเลยค่ะ ก็หลังจากนั้นเราก็ถูกคัดสรรให้ได้ดาว 4 ดาวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ได้จำหน่ายในงาน โอท็อปซิตี้ที่เมืองทอง
ค่ะ
ในปี 2546 เป็นครั้งแรกที่เกิด
ค่ะ
งานโอท็อปนะคะ ระดับประเทศค่ะ
ค่ะ
ก็ได้ผลการตอบรับดีเยี่ยม มันเป็นแรงกำลังใจทำให้เรารู้สึกว่า เอ้ย อันนี้มันคือการสร้างอาชีพ
ครับ
สร้างรายได้ให้เราจริงๆค่ะ
ค่ะ
ถ้าจะเริ่มต้นทำอะครับจะต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้างอะครับ
อ๋อค่ะ ก็ไม่ยากเลยมีแค่2อย่างนะคะ คือดินไทยค่ะ ใช้กับสีน้ำมันค่ะ เป็น 10หลายสีเลยอะค่ะ
หลายสี ใช่ไหมครับอ๋อ
อยู่ที่ว่าเราจะทำอะไร
ค่ะ
2ตัวนี้เองค่ะ แล้วนอกนั้นก็ใช้อะไรคะ
ค่ะ
ฝีมือล้วนๆ
อืม
ไม่มีแบบพิมพ์เลยฝีมือล้วนๆเลยค่ะ
เอา
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวอีกสักครู่ น้องดิวก็จะลงมือท
เดี๋ยวจะขอลองเรียนด้วย
อ่า
ำได้เลยยินดีค่ะจะทำปั้นจากง่ายๆก่อนนะคะ
ได้ไหมคะ ค่ะ
เป็นเบสิกก็คือดินที่เราผสมเรียบร้อยแล้วเนี่ย ได้สีที่ต้องการ นี่คือมะยงชิดรู้จักไหมคะ เราก็จะจับดินขึ้นมา ให้ลูกโตนิดนึง อันนี้เราใช้ 3 มิลลิเมตรก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นวดดินเข้ามาเข้ากัน เป็นการวอร์มดินนะคะ แล้วก็ขึ้นรูปทรงกลมค่ะ ใช้นิ้ว กดนิ้วโป้งกดนะคะ กดลงไปเพื่อเป็นการนวดดินด้วยแล้วก็ดินก็จะไม่แตกนะคะ ใช่ค่ะ กดแรงๆนะคะ ใช้นิ้วโป้งก็ได้ค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ สไลด์มือนิ้วลงไปข้างเดียว เพื่อให้เป็นหยดน้ำพอเราได้เป็นหยดน้ำแบบนี้นะคะ เราก็ใช้ไม้นะคะ จิ้มไป ทำ marking แล้วเราก็ใส่ก้านนะคะ มีก้านให้น้องดิวแล้วกับน้องตาตีแล้วนะคะ ก้านนี้ก็จะใช้เราจะต้องปั้นให้เขาแห้งก่อน ถึงจะมาประกอบกันได้นะคะ ก็
ค่ะ
เราก็จะใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงในการที่ก้านจะแห้ง
รอแห้งใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ เปิดฝากาแบบนี้นะคะ แล้วก็จิ้มกาลงไป นะคะ แล้วเราก็ใส่เข้าไปตรงที่เรา marking ไว้ เห็นไหมคะ เราก็จะได้เป็นมะยงชิดแล้วเห็นไหมคะ ง่ายไหมคะ
ง่ายเหมือนกันนะคะ
ไม่ยากเลยเนาะ
แต่ว่าแรกๆก็อาจจะ
เก่งมาก
นิดหนึ่ง
ทีนี้ตอนตัดก้านเราให้ขึ้นมาประมาณ 2 มิลลิเมตรค่ะ ใส่ไว้ในมือด้วย ใส่ไว้ในมือด้วย อย่างนี้เยี่ยมเลยค่ะ แล้วเราก็ตัดเอากรรไกรค่ะกรรไกร ตัดเลยนะคะ มันก็จะอยู่ที่มือเรา ค่ะ ทีนี้เราวางไว้ในถาดก็ได้ค่ะ อันนี้คืออันนี้นะคะ นี่ แบบนี้ เก่งมากเลย ดิวก็เก่งมากเลย ถือว่าทำครั้งแรกนี่ถือว่า ใช้ได้เลยนะคะ ไม่น่าเชื่อ เก่งเจอคู่แข่งแล้วน้องดิวอาจจะทำปั้นจิ๋วดินไทยเป็นอาชีพเสริม
ได้เลยค่ะ
โอเค
ก็เมื่อกี้เราก็เรียนทำงานหัตถกรรมไปแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าอยากจะมาติดสนใจที่จะลงเรียนสามารถติดต่อพี่เตียงได้ทางไหนบ้างคะ
ได้ค่ะ ถ้าสนใจที่เข้ามาเรียนรู้งานหัตถกรรมปั้นจิ๋วดินไทยนะคะ ก็ติดตามเราได้ที่Facebook Fanpage ต้นหลิวปั้นจิ๋วดินไทยตรงๆเลยค่ะ
โอเคค่ะ
นะคะ ค่ะ
เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ข้างล่างนะคะ
ครับผม
ก็นอกจากงานหัตถกรรมกลุ่มปั้นจิ๋วดินไทยอะค่ะ ของทางกลุ่มยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกบ้างไหมคะ
ค่ะ เมื่อมาเรียนรู้งานหัตถกรรมปั้นจิ๋วดินไทยแล้วก็มากินของว่างที่นี่นะคะเขาเรียกว่าขนมตือคาโคค่ะ แล้วขาดไม่ได้ค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็น signature เลยค่ะ ชาชักค่ะ น้ำผึ้งมะนาวโซดานะคะ ที่นี่ค่ะ ถ้ายังไม่ได้กินของว่างแม่เง็กชวนชิมตือคาโคชาชัก แสดงว่ายังไม่ถึงกระเพาะของบางปะอินนะคะ
จากดินที่ไร้มูลค่า ผ่านความคิดสร้างสรรค์ ออกมาเป็นงานหัตถกรรมโอท็อประดับ 4 ดาว จนเป็นที่รู้จักทั้งในประเทศและต่างประเทศ ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มสตรีตำบลบ้านเลน อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
จากจุดเริ่มต้นเล็กๆของธุรกิจในครอบครัว ต่อยอดเป็นธุรกิจท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ เปิดสอนงานหัตถกรรมที่บ้านศิลปินโอท็อป ต้นหลิว ปั้นจิ๋วดินไทย พร้อมทานอาหารพื้นถิ่น ของกินพื้นบ้าน
ธกส.
ธกส. ร่วมยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทย
ร่วมยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทย
สู่สังคมที่ภาคภูมิ
สู่สังคมที่ภาคภูมิ